คุณต้องทำจนเกิดผลลัพธ์ แต่ก่อนจะเกิดผลลัพธ์มันต้องเกิดจากการสร้างในหัวก่อน ในหัวไม่มีความรู้สึกไม่มาไม่มาหรอกถ้าคุณไม่เคยทำภาพให้มันมีความรู้สึก มันไม่มาในวันที่แม่เริ่มทำก็คือรู้สึกมาก่อนว่าเฮ้ยกูจะมีบ้านมีรถให้ครอบครัวคือบอกตัวเองว่ากูจะเป็นร่มโพธิ์ใหญ่ของครอบครัวประหนึ่งว่ากูเลี้ยงครอบครัวกูอย่างยอดเยี่ยม พี่น้องกูทุกคนต้องมีบ้าน ลูกหลานกูทุกคนต้องมีบ้านนั่นคือสิ่งที่ตั้งเป้าทุกวันนี้มีครบทุกคนค่ะ อย่าหาว่าแม่คุยเลยเนาะถ้าเปลี่ยนชีวิตแบบแม่ถ้าทำตามที่แม่สอนเปลี่ยนชีวิตภายใน 24 ชั่วโมง ดูปากสอนฟรี สร้างสิสร้างสิลุกขึ้นมา ไม่ได้ง่อยเปี้ยเสียขา มีปัญญา เจอทางลัดทำไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่โกจักรวาลมึงเจอเร็วมึงโชคดี ทำอยากมีบ้านรู้สึกถึงบ้านมึงไปเลยมึงจะกี่อายุเท่าไหร่มึงไปเลยไปดูบ้านตัวอย่างจะเอาแบบนี้ รู้สึกนึกถึงมันทุกวันตลอดเวลาปล่อยคลื่นความถี่ว่ากูได้ ปล่อยคลื่นความถี่ว่ากูได้คลื่นความถี่คือความรู้สึกประหนึ่งว่าเราอยู่ตรงนั้นแล้ว นี่คือ law of vibration ไป search ดูบ้างเรื่องราวดีๆอะ